เฮ้ยเฮ้ยของใครของใครอ่ะ <laughs> เอากูยิงที่ไอ้สองตัวเนี่ยงง กูยังไม่ถึงแรงเลยมุมมากเกินไปถ้าปิดอย่างนั้นจะโดนหลังยิง ช่วยด้วยช่วยด้วยทีมกูอยู่ไหน
กูโดนได้ไงไอ้เหี้ย เรียบร้อย
ใครอยู่ใกล้บอกว่า
ขวาไหม วิ่งกลับไปบ้านมันอะบ้านมันบ้านมัน
บ้านมันอะ
ใช่ใช่ เอซ้ายมือเจออะ ข้างหลังพี่อะวิ่งมาสองตัว น่าเจอแล้วพี่
รอแป๊บ แล้วเออ
อีกตัวนึง ข้างล่าง
<laughs> เปลี่ยนมุมยิงไง
คิดแม่งโคตรแรงเลยวะ
ไม่ข้ามสะพานแล้วหรอ อยู่ไหนอะ วางบีเหรอ
บีแล้ว
มาเลยมาเลย สร้างนะ
พี่ขึ้นไหนอะ
ขึ้นหน้าบ้าน
โอเค
จากอะ เช็คห้องหน่อย นั่นเลย
Bomb defused.
ไม่มาหรือหมดแล้ว
หมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยของใครของใครอ่ะ <laughs> โดนระเบิดแบบไม่เห็นเลย วางบีอ่ะ เอ้าไอ้เชี่ยทีมวางเอ เอ้ากูยิงที่ไอ้สองตัวเนี่ยงง กูยังไม่ถึงแรงเลย กูหลุดไหมเนี่ยอย่างเงี้ย งงเรียบร้อย เอาเหี้ยฟันเหยินโดนลูกเท้าแตะ ลานแตก ซองโยซองโยซองไหนวะ ง่วงคือไงวะไอ้เหี้ย เอารถตีกูไปวางระเบิด หมวกแข็งแรง ไปไหนไปไหนไปไหนเดินยัดครับ
เรียบร้อยดิ
เหลืองเปล่า
ไม่เหลืองอ่ะ แดงเอา
ทำไมติดแดงกันไปฝากปั๊มร้านไหนเนี่ย
ติดเลทติดเลท ร้อยเลย
ปั๊มร้านไหนมาเนี่ยฮะ บ้านมันตัวหนึ่งนะ สวย
อยู่ที่แบบว่าแม่ง
ๆได้เปรียบแล้วนะ
เราไอ้นี่นะ
ปืนเบาพอยิงหนักไม่ได้ปืนเบาเลย แป๊บนึงนะ ตบให้แล้ว <laughs> ตบให้แล้ว ตบให้แล้วนะครับตบให้แล้ว
ตบหน้าเฉย
ตบให้แล้ว
โอ้
อะไร
วิ่งมาพอดีเลยว่ะ
โอ้โหสไนกูยิงไม่ตายไอ้เหี้ย
นี่อย่างเยอะเลย
เฮ้ยจะปิงยังส่วนมากไม่โดนแหละ
ไม่โดน
ไปต่อเอาด่านนี้เลยแล้วนี่
ไอ้เรื่องไม่ได้เรา ยังไม่ได้สลับเลย
สลับแล้วมึงสลับทีมมั้ยเนี่ย
สลับแล้วสลับแล้ว
เหรอ
เออ กองแท็กมันมาช่วยนะเว้ย ทีมบ้านเขาทีเจ็ดเต็มนะเอาเฮียตายหมดแล้วเหรอ <laughs> ไปสวย
อยู่ คอกคอกตัวหนึ่งอะ บ้านสองตัว
Bomb has been planted.
เวทีบ้านตัวหนึ่ง
Headshot.
อีกตัวหนึ่งบ้านเราตัวนี้เจ็บนะหัวชมพูหัวม่วง
เวทีบ้านเราตัววิ่งออกมาแล้วแฉขวา
ตัวนี้ไหนเนี่ย กูไม่แตกไว้สัตว์ดวงดีจัง ตัวนี้ไหนเนี่ย กูไม่แตกไว้สัตว์ดวงดีจัง โอ้โห รีเฟกออกเลยเนี่ยเมื่อกี้